ครับสวัสดีครับเนี่ยเข้างานแล้วนะฮะเข้างานจริงๆแล้วนะฮะ นี่ฮะ คนเยอะนะฮะโอ้โห วันนี้น่าจะเป็นวันที่สามนะฮะ ดูดูคนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้า เพียบเลย นี่มีถ่ายรูปด้วยนะครับ คึกคักมากนะฮะโอ้
ก่อนนะครับอ่ะน้อง
นี่เรามาถึง
ด้านบนได้เลยครับท่านจะเก็บภาพนะครับ
เรามา เรามาถึงโรงพักแล้วนะฮะ
ด้านบนได้เลยขึ้นบนได้เลยครับด้านบนได้เลยอ่ะไป
โอ้
ถ่ายรูปได้ครับฝั่งนี้ก็ถ่ายได้นะครับ
อ่าถ่ายรูปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูห้องห้องขัง
อยากชอบมุมไหนถ่ายได้ครับวันนี้เราจัดมุม
อ่าระวังรถนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
หลายซุ้มนะครับไปให้กับทุกคนที่ถ่ายภาพนะครับ
ห้องพักคนใจร้ายนะฮะโอ้
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่าน
ไป
ละเท่าไหร่ครับ
โอ้นี่ ประดับไฟสวยครับตรงนี้
ต้นเล็กอะครับ อ๋อต้นละ หนึ่งพันบาทในในในหนึ่งต้นในหนึ่งกระถางนี่มีหลายต้นนะ เราแยกได้หลายหลายต้นเลย อ๋อ
สวยเลยครับผมปีนี้ทำสวยมากเลยนะฮะที่อยุธยานะครับ แนะนำให้มากันเลยนะเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะได้ ได้จัดอีกกี่ อีกกี่ปีใช่ไหมถ้าเกิดมีโควิดอยู่เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็โอเคเลยครับคนก็ไม่ได้ติดกันมากตรงนี้นะฮะ คนมาถ่ายรูปเยอะเลยฮะเนี่ย มา
สวยอะ
เกาะมาเกาะไฟ
มา
กลัวไฟดูดนะ <laughs>
แล้วก่อไฟค่ะ
เออไฟจะดูดแล้วนะฮะ โอ้ยรถมา รถมารถมานะครับผม
ทีนะครับในการถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงนะครับ เพราะว่าในค่ำคืนนี้
จะเข้าไปดูไหม เข้าไปดูเขา
เราจะมีอีกหนึ่งรอบในเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เข้าไปดูการแสดงไหมล่ะ อยากดูไหมล่ะ ติดตรงนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องให้เวลานักแสดงได้พักผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะมีเวลาอีกห้านาที
อ่ะพากหน่อย
สำหรับการถ่ายภาพนะครับ
มาอยู่นู่น
เราอยู่ตรงไหนแล้วคะ
นะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนละถึงจุดไหนแล้วเนี่ย
อยู่วัด วัดมหาธาตุเนี่ยข้างหน้าวัดมหาธาตุซ้ายมือ
กรุณาใช้ทางออกฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับ
ตรงนี้วัดมหาธาตุซ้ายมือนี่จะเป็นวัด
ตรงนั้นจะสะดวกมากกว่านะครับ
วัดราชบูรณะ ครับ
มองยังมองไม่เห็นวัดเลยนะ
<laughs>
มีแต่ไฟฟุ้งฟิงไปหมดเลย
ตรงนี้ดีกว่าคนไม่ค่อยเยอะดีอ๋อเวลาซื้อของ ก็ใช้เป็นอย่างนี้อ๋อใช้ใช้เป็น ซื้อของก็ใช้เป็นแบบสมัยโบราณนะ <laughs> แลกกัน จะซื้อซื้อซื้ออะไรไหมล่ะ อ๋อไม่ซื้ออะไรใช่ป่ะ โอ้เนี่ยสวยทุกจุดเลยนะเนี่ย
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับในการถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงนะครับ
ทำสวยทุกทำสวยทุกจุดเลยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุมอ่า
กรุณาเว้นระยะห่างนะครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็สวมหน้ากากตลอดนะครับ
มานั่งนะฮะพักนะครับผมก็อยากจะนั่งพักแล้วแหละฮะ
เพื่อเป็นการ รักษาความปลอดภัยนะฮะของตัวท่านเองแล้วก็นักแสดงนะครับ
นี่ฮะนั่งรอบๆสระนะฮะ โอ้ ปีนี้ทำยิ่งใหญ่มากนะฮะ อลังการเลยนะโอ้นะ สวยกว่าคราวนู้นเลยเนาะ สองปีแล้วนี่อลังการเลยคน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการถ่ายภาพกับนักแสดงแล้วเว้นระยะห่างนะครับเราเชื่อว่าการให้ความร่วมมือเรื่องนี้นะครับจะทำให้เราสามารถทำการแสดงไปจนครบรอบได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็นักแสดงนะครับ
คนก็โอเคเลย
กรุณาตรวจสอบสิ่งของมีค่าของท่านนะครับ
มี จุด ให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับโอ้
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือ
ถ้าไงมาก็
กุญแจ
ชาร์จแบตมาให้เต็มๆแล้วกันนะฮะ
นะครับต่างๆ ตรวจสอบก่อนออกจากที่นั่งนะครับ
นี่นะครับ นี่มีช้างด้วยครับ ช้าง ยิ้มนะฮะ โอ้ทำจากโฟมด้วยนะครับ
ในวันนี้นะครับ
ไปเราเดินไปทางนี้ดีกว่า
หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะครับแล้วก็มีความสำราญกับการชมการแสดงแสงเสียงในค่ำคืนนี้นะครับ
เดินไปทางนู้นแล้วก็ขึ้นรถ <laughs> มีการแสดงด้วยนะครับ น่าจะมีการต้องซื้อบัตรด้วย
ท่านผู้ชมครับ ในการใช้ทางออกนะครับรบกวนใช้ฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับตรงนั้นจะสะดวกมากกว่านะครับถ้าเป็นฝั่งขวามือเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นจะน้อยแล้วก็จะได้รับอันตรายกันนะครับใช้
อ๋อ นี่ครับงานครับ ยอยศ
ทางออกทางด้านฝั่ง
ยิ่งฟ้ามรดกโลกนะฮะ
ซ้ายมือของท่านนะครับ
เราเดินมากี่กิโลแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ เดินวนแบบ เดินไกลมากนะฮะเพราะรถเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ
ทางด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งจักรพรรดิราชินี
เจดี
เป็นส่วนของสวนอุทยาน
เจดีอะไรไม่รู้ครับ ขุนไกลมั้งครับ
เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการคลัง เขตสระแก้วและสวนองุ่น
สวยงาม
พระตำหนักของพระเจ้าลูกเธอออกลาย และสวนหลวงประจำพระราชวัง พระตำหนักสวนกระต่าย
วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับนะคนที่ สองจิตสองใจยังไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าก็ผมว่าน่ามานะครับ
จึงมีโรงงานตั้งวัด
ร่วมกับนักแสดงนะครับ
ด้านนี้จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ที่สำหรับเดินเข้าไปในสุมไฟ
ขอขอบคุณนะครับที่วันนี้ทุกท่านให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมกันรักษามรดกสำคัญของอยุธยาแห่งนี้นะครับกับความภาคภูมิใจ
โอ้
สามสิบปีมรดกโลกนะครับที่ยูเนสโกมอบไว้ให้เรานะครับที่นี่ไม่ใช่แค่มรดกของเราแต่เป็นมรดกของโลกนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
สวยมาก ส่วนใหญ่ทุกคนที่จะมางานก็จะแต่งชุดไทยกันนะคะ สวยงาม
แสดงว่าพระราชวังแห่งนี้มีความเปลี่ยนแปลง
นี่ไฟสวยมากเลย
ม้าสวยมากเลยครับ
เดี๋ยวไปถ่ายมาแป๊บ
ไม่ต้องผาดโผนมากนะฮะพื้นที่เราแคบนิดนึงนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ งานลานการแสดงแสงสีเสียงนะครับ
เหนื่อยครับ เดินมาเยอะมาก เดินมาหลายรอบนะฮะ
โชคดีนะเขาให้พัดด้วยเขาแจกพัด
อ๋อ นะครับ เดินหลายรอบมาก น่าจะ
เขาแจกพัดด้วยสบายเลยไม่ต้อง
ใช่
โอ้โหมีควันไป
งานน่าจะมี ถึงวัน
โอ้ยดูลีลาครับนี
ถึงวันอาทิตย์หน้า ไม่ ถึงวันที่
่
ยี่สิบหก นะครับผม ถ้าใครจะมาก็มาเลยครับเรียนเรียนเชิญมาได้เลย
ดูครับกับลีลาพ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นอย่างไร
น่าเดินมากสวยงามนะครับ แล้วก็
จะหวาดเสียวแค่ไหนจับตาดูครับกับลีลามนุษย์
ของกินเยอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกินอะไรมา มากินที่นี่นะครับ เดินกินไปเรื่อยนะ
มีแลกผลด้วงด้วยนะนะ
ของกินเยอะ อ่าใช่ แต่ว่ามา มาต้องแลกเป็นพดด้วง ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าโซนข้างนอกไม่ต้องแลก
น้องๆหนูๆห้ามที่ไปไก่ต้องขาดนะฮะอาจเกิดอันตรายได้นะครับ
ซื้อได้เลย ครับ
จับตาดูให้
พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
กลับละ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับผม
คนเยอะมาก
มาตั้งแต่ มาถึงตั้งแต่หกโมงนะฮะ โอ้โห เดินไกลครับ ก็ถ้าใครฟิตๆก็มาครับ เดินกันครับ
แผลตัวเองดูนะฮะ
<laughs>